ชีวิตไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เย็นกินเหล้า เช้าไปทำงาน
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง เคว้งดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจดเย็นต้องเป็นคนดีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง
ฟังเด้อล่ะ สิ่งที่หลอกลวงที่สุดคือใบหน้า สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือใจ สิ่งที่เชื่อบ่ได้ที่สุดก็คือลมปาก สิ่งที่เข้าใจยากที่สุดก็คืออารมณ์ สิ่งที่ไร้ค่าเหมือนลมก็คือคำเว้าของคนที่บ่จริงใจ จื่อไว้เด้อ